คนละเป็ก EP นี้นะครับเราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดนราธิวาส1ใน 3 จังหวัดชายแดนใต้สำหรับ EP นี้นะครับมาลุ้นกันกับการนั่งเรือกอแระครั้งแรกของพี่เป๊กสัญชัยและพี่อ่ำอัมรินทร์กันครับที่ทุกคนจะต้องประทับใจอย่างแน่นอนครับ
ก็วันที่ไปถ่ายละครกับน้องธัญญาพี่อ่ำไปคุยด้วยค่ะเฮ้ยพี่ เล่นให้มันพอดีพอดีอ่ะ
ผมจะกระทืบตั้งแต่ผู้จัดเลยอะ
โอ้โหนั่งดื่มไปแล้วก็เล่นกับพี่กบไปเงยหน้ามาอีกทีเฮียเรื่องมันจะเกิดกับกูแล้วเหรอเนี่ย
นั่นเป็นไงต่อพี่
ไปครับเดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับบอกมึงไปได้ทีเลยสัตว์
ไม่ขวางกับพี่อยู่เลย
อีดอก <laughs> มีวันหนึ่งที่ผมทำงานแล้วเปลี่ยนสปอนเซอร์คืออึดอัดมากก็เลยโทรหาเป๊กไอเราก็เล่า นั่นมึงคุยกันเองเลยเฮียโทรศัพท์
อาหนุ่ยเนี่ยเป็นผู้ปกครองแทนพ่อแม่ผมด้วยนะจริง
เชิญผู้ปกครองอำพลลำพูนไปเหรอเชิญบ่อยไหม
ๆบ่อย
<laughs> วันนั้นผมไม่ไข้เลือดออกเฮียแม่งจะตายไม่ตายแหละก็บอกพยาบาลบอกว่าไม่ให้ใครเยี่ยมนะแต่พยาบาลก็เดินเข้ามาบอกว่าคุณอามคะมีคนอยากจะเข้าเยี่ยมเขาบอกว่าผมไม่ให้เยี่ยมอำพลลำพูนค่ะ จริงๆเป๊กก็ไม่ใช่คนเฮี้ยบ้าบอคอแตกอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็ถึงเวลาเขาก็เฮี้ยอยู่
เหี้ยมากเลย
สุขทันทีที่เที่ยวไทยกับพี่เป๊กสัญชัยในคนละเป็ก
ประกันท่องเที่ยวไม่มีไม่ได้จริงๆนะคะ
กล้องอยู่นี่พาสปอร์ตกระเป๋าอยู่ไหนอะ
ทิปเทรเวลชัวร์จากทิพยประกันภัยคุ้มครองจริงตลอดการเดินทาง เที่ยวที่ไหนก็หายห่วง
นราธิวาสนะครับเป็นอีกหนึ่งจังหวัดของภาคใต้ที่มีทะเลสวยไม่แพ้ที่เที่ยวดังๆที่อื่นๆเลยล่ะครับซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็คือที่นี่ครับหาดนราทัศน์ตั้งอยู่ในตัวเมืองจังหวัดนราธิวาสเป็นชายหาดที่มีความสวยงามแปลกตาด้วยวิวจากมุมสูงที่จะเห็นความโค้งเป็นรูปครึ่งวงกลมของหาดยาวต่อเนื่องประมาณ5 กิโลเมตรจรดกับปลายแหลมปากแม่น้ำบางนราทางทิศใต้มองเห็นได้ไกลจนสุดลูกหูลูกตาที่นี่นะครับมีหาดทรายที่ขาวสะอาดรายล้อมด้วยวิวทิวสนในอ้อมกอดของน้ำทะเลสีเขียวอมฟ้าไล่สีกันอย่างสวยงามครับเหมาะแก่การมาพักผ่อนซึ่งสายแคมปิ้งนะครับก็สามารถตั้งแคมป์ที่นี่ได้ด้วยนะครับและด้านข้างของชายหาดก็ยังเป็นที่ตั้งของประภาคารตรงปลายสะพานอีกด้วยล่ะครับถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวดีๆของที่นี่นะครับเรียกได้ว่าสวยสงบร่มรื่นใครที่ชอบตั้งแคมป์ริมทะเลแบบเก๋ๆนะครับพี่เป๊กฝากบอกมาว่าห้ามพลาดกับที่นี่ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตากใบกันแล้วนะครับ ตากใบนี่มีอะไรหลาย ๆ อย่าง ที่ผมรู้จักเลยก็คือปลากุเลาขึ้นชื่อก็คือต้องตากใบเท่านั้น
ใช่บางเจ้านี่ต้องสั่งจองกันนานด้วยแล้วนอกจากปลากุเลาแล้วเมื่อกี้ได้ทราบข้อมูลมาครับอาเป็กว่าแสงแรกที่เราเข้าใจกันว่าอยู่ที่โขงเจียมแต่จริงๆแล้วที่นี่ที่ตากใบแสงแรกนำโขงเจียม1 นาทีใครอยากเห็นแสงแรกก็มาที่นี่กันได้มาเที่ยวกันได้แล้วก็ซื้อของฝากเป็นปลากุเลา
คือตรงนั้นเป็นสะพานคอย100 ปี
ทำไมต้องคอยกันขนาดนั้น
คงสร้างนานอ่ะ
<laughs>
อ่ะพี่
โอ้ต้องการมาก
กันแดดบีบีนะครับ อันนี้เป็นกันแดดของเราเอง ผู้ชายใช้ได้ดีมาก เพราะมันแบบไลท์มันเบามาก พี่อ่ำผมทานมาแล้วครับ
ขอชมบารมี
เดี๋ยวนิดนึง
ได้ครับ แต่ทาหน่อยก็ดีนะเพราะหน้าผมกะเยอะไงกะแดดอ่ะ เฮ้ยดีอ่ะมันไม่เป็นเมือกอ่ะ
พี่จริงอันนี้มัน
ใช่
ไม่ได้โฆษณานะ
เพราะผมเล่นกอล์ฟนี่ผมจะผ่านครีม กันแดดเยอะมาก
เดี๋ยวส่งไปให้เลย
ได้เลย
ใครอยากลองตรงนี้เลยนะครับ
ได้เพราะว่าในเพจกอล์ฟผมว่าโอ้ my golf อ่ะแฟนเพจเขาชอบเรียกผมไม่โปหน้าเมือก <laughs> ยี่หน้าไม่ขาวเวลาทากันแดดอ่ะ
มีทายเยอะใช่ไหม
เป็นงิ้วเลยอ่ะ
ดีครับดีไม่หนืดไม่เหนอะหนะ
นี่ ไป อาเป็กลุย
ไป นี่ได้เลยฮะ
ดูรายการคนละเป็กอ่ะ จะต้องมีอาเป็กทำกับข้าวให้กิน
ใช่
แล้วก็ไปหาวัตถุดิบตามท้องถิ่นนั้นน่ะ
อันนี้เรากำลังจะออกไปหาปลานะ ไม่รู้จะได้ปลาอะไรวันนี้ก็เอาอันนั้นน่ะมาทำกัน
เพราะเรือนี้มีของครบอวนเอินมีลาก
เดี๋ยวเราไปจับจริงเลย
ได้
ออกไปไกลหน่อย นี่เคยนั่งเรือกอแรกครั้งแรกไหมพี่
ครั้งแรกเลยครับ
ผมก็ครั้งแรกเหมือนกัน
อันนี้อะไรนะเกาะยาว
เกาะยาวครับ
เกาะยาว
คือจะไปเกาะยาวได้ก็ต้องข้ามสะพานคอย100 ปีนี่แหละ โมไซค์ข้ามได้
มอเตอร์ไซค์ข้ามได้
คนเดินข้ามได้ วันนี้เป็นไงเสื้อเป็นไง
สวย มีคนละเป็กด้วยอ่ะ
แม่ เสื้อ มาจากอาจารย์ที่ปัตตานีสวยนะ
สวยสวยมีให้ผมบ้างมั้ย
ได้เดี๋ยวพี่เอาตัวนี้ไปเลย เดี๋ยวผมตัวใหม่
เฮ้ย จริงอ่ะ
จริง พี่ดูดิวิถีชาวประมงเขานะเขาก็ ออกไปจับปลาเย็นก็กลับมา ผมว่าสบายดีนะไม่ต้องคิดอะไรเลย อยากเป็นแบบนี้บ้างจัง
ก็ดีนะ
ชอบนะผมชอบอยู่ริมน้ำ
เลยกงกลางแน่นมากโอ้ระบบนิเวศสุดๆที่นี่
ผมว่าตั้งแต่สุราษฎร์นครลงมาเลยนะพี่อ่ำคือ ขับมานี่มีแต่ป่านั่นเลย สองข้างทาง
เนาะ อยากรู้นะว่าข้างหลังไอ้ป่ากงกลางนี่มันเป็นอะไรเนี่ย
มันคงต้องมีคนอยู่แหละเพราะว่ามันมีสะพานคอย100 ปีเนี่ย
อ๋อไอ้สะพานนี่ข้ามไปฝั่งนู้นไง
ใช่
อาเป็กรู้สึกชอบภาคใต้เป็นพิเศษนะทำไม
เคยอยู่มาหลายปีอะ
อยู่ที่บ้านที่หาดใหญ่หรือว่า
สมัยรับราชการไง
อ๋อ
ลงมาอยู่ที่ยะลาแต่บ้านมีบ้านอยู่สงขลาด้วยตรงเกาะยออยู่มาหลายปี
อ๋อ
5-6 ปี
ก็เลยผูกพัน
ก็เลยผูกพันชอบอาหาร
ชอบอาหารใต้ผมชอบมาก
ชอบ เกาะยอที่ริมน้ำแต่ว่าไม่เหนียวอ่ะ
อ่า
จริงๆคนไทยเราทุกภาคอะมีของดีของทุกภาคนะพี่
ครับ
แต่ต้องไปให้ถึงจริงอะเนี่ยสะพานคอยร้อยปีนะครับคอยร้อยปีข้ามจากตากใบไปเกาะยาว
ครับปาก
นี่กำลังลงอวนใช่ไหม
แล้วปลากุเลาแถวนี้มีไหม
อันนี้เราให้เขาทำ ลงอวนให้เราดูนะครับว่าจริงๆทำยังไงแต่ถ้าเกิดว่าของจริงอ่ะมันต้องคงใช้เวลาเป็น
จ่ายดี
2-3 ชั่วโมง
ใช่
พี่ดูสิ
อย่างเยอะอ่ะ
อย่างเยอะอ่ะ
หมดนี่เอาลงทะเลเนี่ยเอาตีอวนเนี่ยนานไหมครับประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ประมาณ 2 ชั่วโมง
จากเนี่ยสอยเนี่ยลงเนี่ยนะ
ครับโอ้โห
ขึ้นอีก 3-4 ชั่วโมงครับอ๋ออยู่กันเป็นวันครับเวลาจะหาปลากันโอ้
แต่อย่าลืมว่าคุณเรานี่ราคาไม่ถูกนะ คุณเราตากใบเนี่ย
ใช่ขอให้ได้เยอะๆนะครับ วันหนึ่งแล้ว
พี่คิดดูว่าปลาที่มีคุณภาพปลากุเลาอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ต้องมีราคาสูงนิดนึงนะเพราะว่าดูต้นทุนดิ
และที่มาจากที่นี่ด้วยจากนราธิวาสจากตากใบด้วยเขาบอกว่าของปลากุเลาที่นี่มีคุณภาพดีที่สุดเลยโอ้มีหน้านะนี่หย่อนไปนิดเดียวยังไงต้องได้กินน่ะ
ใช่
ได้กินเราต้องได้กินเดี๋ยวเรากลับไป
อ่ะมาม่า
ปากโคกสิงขอบคุณครับหวานชื่นใจซื้อของฝาก
ขอบคุณมากนะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับไปซื้อของฝากแป๊บ
ซื้อของฝากแล้วก็ เราก็
ที่พัก
อาบน้ำแป๊บ
ได้
ดีไหม
กินข้าวเย็น
กินข้าวเย็น
เบาๆนะวันนี้นะ
ไป ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมยินดีครับยินดีต้อนรับครับไม่ได้นะ
ขอบคุณมาก ครับขอบคุณครับ
ที่ร้านเขาบอกว่าแนะนำอันนี้เลยครับอาเป็กเป็นข้าวเกรียบปลากุเลา
ใช่
แต่ไม่มีใครทำครับ
กลับบ้านเลย ทำยอกลับบ้าน2 อันเลย
อ่า
เจ๋งว่ะ
ก็จริงๆเนี่ยเขาเป็นข้าวเกรียบปลาทะเลครับแต่มีส่วนผสมสำคัญก็คือปลากุเลาเค็มตากใบมันจะได้ความเค็มกลมกล่อมแล้วก็หอมปลากุเลาพิเศษเลยครับ
จริงเนี่ย อร่อยเลยล้นปลากุเลาเค็มไก่สับนี้พร้อมทาน
ใช่ครับพวกนี้ฉีกซองใส่ถ้วยไมโครเวฟครึ่งนาทีทานได้เลยครับคือปลากุเลาสดเนี่ยตัวจะเป็นสีออกเงินๆนะครับแต่พอมาทำเป็นปลากุเลาเค็มแล้วเนี่ย ไขมันจากตัวปลาจะซึมออกมาเคลือบผิวพอโดนแดดมันก็จะค่อยๆกลายเป็นสีเหลืองทองครับเมนูที่นิยมก็คือทำเป็นยำปลากุเลาเค็มทานคู่กับแกงเหลืองภาคใต้
ได้ผมซื้อไปฝากที่บ้านตัวหนึ่ง
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของคน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับคนบ้านเรากินกันทุกบ้านแต่แปลกใจว่าทำไมคนไม่ค่อยกินในประเทศไทย
ครับ
ผมว่ามันขาดการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ PR พี่อย่างเวลาไปทำโชว์ในนึกออกไหม ส่วนใหญ่มันก็จะใช้กะปิหรือไม่ก็ปลาร้าจริงๆนี่ก็แทนกันได้เลยนะ
ปลาร้าไปเลย มะม่วงปลาร้าไปไหนไม่ได้เลยเอาไป เด้งเลยเห็นไหม
เหมือนมะม่วงกวนอ่ะมะม่วงกวนปลาร้าใส่พริกเกลือนะ
คล้ายๆเหมือน อันนี้เป็นกะปิอันนี้ก็โดนนะเป๊ก
อร่อยว่ะ
โดนทุกรสเลยอะทำไงอะ
อร่อยจริงๆดีภาคใต้ ของจริงว่ะ
อยากให้ทุกคนได้กินนะแล้วมันแบบเฮ้ยเคยได้กินรสชาตินี้บนโลกนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยอาเป็กลองอันนี้สุดท้ายจบด้วยนี่สวยมากเอาแม่ไปด้วยเลยว่ะ เอาแม่เป็นตัวประกันเลย
อร่อยจริง
อันนี้โดนจริงทีมงานลองครับ เดี๋ยวทีมงานจะงงว่ามึงถืออะไร เดี๋ยวถ่ายให้ไหมหาว่าเราแบบว่าเอ้ยอวยจังเลยอวยแม่แป้นหรือเปล่า พี่แนะนำนะน้องพี่แนะนำใช้นิ้วใช้มือหยิบจ้วงลงไปเลย
ซื้อเยอะอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้โหอร่อย
พี่โก้ลองชิมดูครับพี่โก้เขาเจ้าของอีก
มึงก็เคี้ยวก่อนบอกอร่อยสิ ความรู้สึกเร็วเนี่ย
ลองทานดูครับลองทานดูครับทีมงานลองดูมานราธิวาสต้องมานี่ครับผม
เฮ้ยอร่อยจริง เอาไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องกลับไป
นะ
โฆษณานี้จริงๆแล้วเนี่ย
จริงๆเลยอาเป๊กโอ้โหอาเป๊กเหมาไปเลยตัดไปเลย
ของดีว่ะ ส่งนอกเลย
นะ
ฝากด้วยค่ะ
ตัวนี้เด็ดสุด
ขอเมโม่จ่ายนะครับ
หนึ่งความสะดวกสบายครับที่พี่เป็กใช้ติดตัวตลอดเวลาที่จะต้องเดินทางออกจากบ้าน หรือจะออกมาเที่ยวแบบนี้นะครับ นั่นก็คือแอปพลิเคชันนี้ครับ MyMo โดยสามารถฝากเงินโอนเงินชำระค่าสินค้าและบริการต่างๆ หรือว่าถ้าต้องการออมเงินในรูปแบบสลากออมสินนะครับก็สามารถฝากได้ในแอป MyMo แอปนี้ได้ด้วยเช่นกันครับ
โอเค ถอนโอนจ่ายง่ายในแอปเดียวออมสินนะครับ
ที่นี่นะครับคือภัตตาคารมังกรทอง ร้านอาหารไทยจีนที่อยู่คู่เมืองนารามายาวนานกว่า 50 ปี เป็นร้านอาหารที่ได้รับการยอมรับว่ารสดีจัดอยู่ในอันดับต้นๆของจังหวัดนราธิวาสกันเลยทีเดียวครับ เมนูเด็ดๆของที่นี่ก็มีเยอะครับ ตั้งแต่อาหารใต้ของขึ้นชื่อ ไปจนถึงเมนูอาหารไทย และก็ไม่ใช่แค่อาหารนะครับ บรรยากาศของร้านที่นี่นะครับต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยครับ ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ติดแม่น้ำบางนรา ข้างท่าพญาสาย สามารถมองเห็นวิวเขาตันหยง ได้รับลมเย็นสบายแบบสุดๆ ในบางช่วงนะครับก็จะเห็นเรือกอแร้ของชาวบ้านวิ่งผ่านไปผ่านมา เป็นวิวหลักล้านที่หาชมได้ยากที่สุดจริงๆครับ
พี่อ่ำ เนี่ยปลาที่เราหิ้วมา
เนาะ
ปลากุเลา
ดีงามจังเลยนี่เป็นข้าวผัดปลากุเลา
ครับ ดีงามไหม ถ้าไข่เจียวหน่อยนะ
เดี๋ยว เอาไว้คุยเสร็จ EP นี้เดี๋ยวจะ
ค่อยตันเลย
กินให้ เอาให้ล่วงอ่ะ
ข้าวผัดอร่อยจริงๆนะ
แล้วทุก EP นะที่ดูนะพูดถึงน้องธัญญาก็วันที่ไปถ่ายละครกับน้องธัญญาในเรื่องก็ต้องเล่นมีบทเป็นชอบน้องธัญญาเป็นคุณครูไอเราเป็นตำรวจก็จะต้องเจอต้องอะไรกันมีวันที่กองถ่ายอ่ะเราก็ไม่ได้คิดอะไรเลยนะจริงๆให้ตายหาไม่รู้เรื่องหาเลยธัญญาก็คุยกับอาเป็กอยู่พี่อ่ำ อาเป็กคุยด้วยค่ะ เราก็คุยครับอาเป็กสวัสดีครับเฮ้ยพี่เล่นละครดีๆนะ <laughs> อะไรวะ กูก็เล่นดีๆไงกูก็ตั้งใจเล่นไงเล่นให้มันพอดีพอดีอ่ะ <laughs> ไอ้หลังจากนั้นนะในบทแม่งยังไม่มีจับมือเลย <laughs> โคตรห่างเลยอ่ะ
ไม่พี่ ตั้งแต่ผมเริ่มเป็นแฟนกับธัญญามาผมไม่เคยดูละครเขาอีกเลยนะจนถึงวันนี้พระเอกทุกคนเนี่ยมันจะต้องโดนผ่านการคุยจากผมมาหมดอะ
เวลาดูรายการอาเป็กแล้วแบบโอ้จริงใช่กูก็โดนกูก็โดนนั่นไงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วย
เพราะว่าเราดูแล้วเราแบบว่าคงแบบว่า
โอ้ ใจเย็นๆก่อนไม่ต้องไปเดือดเขาไปทำงานกัน
วันนี้เรารู้แหละแต่ว่าก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีธัญญาจะถ่ายโป๊ถ่าย love scene ถ่ายอะไรไม่มีทางเลยตั้งแต่ที่คบกับผมในวันแรก18 ปีมาแล้วไปย้อนดูได้ผมกระทืบตั้งแต่ผู้จัดเลยอะ
โอ้โห
ไม่ได้กระทืบหมายว่าเราบอกว่าอย่าให้ธัญญาทำอย่างนั้นนะธัญญาเป็นคนขี้เกรงใจคนพี่อย่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่เบื้องหลังนะธัญญาไม่รู้หรอก แต่ผมสายตรงพระเอกทุกคนอ่ะเฮ้ยมึงดีๆนะ
นี่
อย่าให้มันเกินเลย
นี่นั่นแหละคำนั่นแหละแต่กับผมนี่อารมณ์มารวยหน่อยนะ
พี่เป็นพี่ไงแหม
อารมณ์มารวยมาก
พี่เจเนี่ย ผมไม่เคยเล่าโอ้โหพี่ถ่ายกับธัญญานะตัวหอมจังเลย แม่กูคิดในใจมึงแอบดมนะพี่เจนะ
ตอนนั้นเป็นแฟนกันแล้ว
ยัง
ยัง
เพราะพี่เจเป็นคนประสานให้
อ๋อเพราะสื่อ
เพราะสื่อ
ก็เลยหึงเขาไม่ได้ตอนนั้น
เขาไม่ได้ผมเขาไม่ได้
ก่อนที่จะมารายการคนละเป็กเนี่ยตั้งแต่ดู EP แรกๆอะนะนั่งดูอยู่เชี่ยเอ้ย
ทำไง
อย่าให้เป็นกูเลยสัตว์เอ้ยแม่ง
มึงโดนแน่พี่
อย่านะเฮียแต่กูว่ากูคงไม่รอดหรอกแต่เมื่อไหร่แค่นั้นเองแค่นั้นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละ
แล้วก็นั่งดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งมีไลน์ขึ้นมาดิ้งขึ้นมาโอ้เป็ก RPM แม่งต้องเรื่องนั้นแน่ๆเลยเหี้ยเข้าไปดูปึ้งพี่อ่ำครับขอเชิญมาออกรายการคนละเป็กกูไม่มีเวลาตัดสินใจอะไรเลย <laughs> ด้วยความยินดีครับ อีดอก
คือพี่อ่ำเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะพี่ช่วยเหลือผมผมช่วยเหลือพี่กันมานาน
ดูแลกันโอ้เดี๋ยวพูดเรื่องนี้ให้
เรารักกันในใจอยู่แล้วแล้วผมรักคนไม่ค่อยเยอะมันมีอยู่แค่กลุ่มเดียวที่เราอยู่เดียวกันอย่างเงี้ยที่ผ่านมาที่เห็นในคนละเป็กนี่คือผม รักทั้งนั้นนะคัดมาแล้ว
คัดมาแล้วว่าควรที่โอ้ยอะไรเรา
เฮี้ยจริงๆ
<laughs> วันที่บลิงเข้ามาเนี่ยคุณพ่อผมเสียไงบอกว่าเป๊กได้ครับเดี๋ยวเราติดต่อกันนะครับแล้วเดี๋ยวจะเสร็จงานคุณพ่อแล้วเดี๋ยวเรานัดกันอีกที
ผมไม่รู้พี่
ไม่เป็นไร
งานคุณแม่ผมไปนะ
ไปขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากแล้วก็เล่าให้พี่กบฟังบอกพี่กบอาเป๊กชวนผมไปออกรายการด้วยมึงก็ไปกับมันนั่นแหละไม่มีอะไรหรอกพี่ไปกับผมไปดิแล้วก็จองคิวมา3วันมาถ่ายรายการคนละเป็กเราก็ดูแบบว่า2 EP นี่มันถ่ายสักวันหนึ่งก็เสร็จมันแต่ชวนเรา3วัน พี่กบวันที่2นี่จะหาผมเจอหรือเปล่าวันที่3นี่คงเน่าเปื่อยเป็นอาหารแล้งกาแล้วมั้งพี่ไปกับผมหน่อยสวด5วันนอยแดกทุกวันนี้ <laughs> มันมีภาพเก่าที่มันทำให้ความรู้สึกนั้นมันเกิดขึ้นไงคือเราก็ไปมาหาสู่กันไปวันเกิดไปทานข้าวที่บ้านอาเป็กทำสเต็กให้ทานทำน้ำจิ้มโคตรพ่อโคตรแม่อร่อยให้กินเสร็จแล้วเราก็ดื่มกันปกติมากเลยก็เหมือนแบบเนี้ยก็ดื่มกันปกติเสร็จแล้วก็ทานปกติแล้วผมก็สนิทกับพี่กบมากนั่งดื่มไปแล้วก็เล่นกับพี่กบไปคุยเล่นเพราะผมอยู่บ้านไม่มีใครคุยด้วยอะไรเงี้ยก็เล่นมาเจอพี่กบดีใจก็เล่นเล่นเล่นตอนหลังเริ่มมีต่อสู้กันเราก็เล่นอยู่กับพี่กบอะ
เออ ต่อต่อสู้
อาเป็กก็นั่งอยู่ตรงนู้นอะนั่งอยู่ตรงเก้าอี้นั่นอะแล้วก็นั่งเล่นเล่นกับพี่กบโอ้ยพี่กบเขาก็เรียนศิลปะป้องกันตัวมาอะไรเงี้ยผมก็โอ้ล็อกโอ้ยเจ็บพี่กบไอ้ชิเราก็เล่นแบบเชี่ยจอมยุทธไงพอหันไปทีมองหน้าเป็กโอ้โหเหี้ย
จริงเหรอพี่
กูต้องมาตายที่นี่หรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหมองแบบเหี้ยถ้าเป็นดิฟนี่แม่งขวางมาตั้งแต่100 R ไอ้เหี้ยแม่งบิดมาอย่างเงี้ยไอ้สัสอะไรเงี้ยคือเราเล่นกับพี่กบคือไม่มองใครเราเล่นอยู่อย่างเงี้ยนั่งดื่มเลยก็ต่างคนต่างดื่มเงยหน้ามาอีกทีเหี้ย
คือผมแปลงร่างแล้ว
โอ้โหตกใจสัตว์ เรียบร้อยประทับเรียบร้อย เรื่องมันจะเกิดกับกูแล้วเหรอเนี่ย
นั่นเป็นไงต่อพี่
ผมก็บอกพี่กบเดี๋ยวผมกลับดีกว่าพี่ผมว่าผมคงยังไม่ไหวแล้วครับพี่กบขับรถกลับบ้านดีๆกันไปครับเดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับบอกมึงไปได้ทีเลย
จริงเหรอพี่
เหี้ย
จริงเหรอ
จริง
โอ้โหขอโทษครับพี่
ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยแม่งมันมากแล้วนั้นเลิกแดกเหล้าเลย กลัวเลยกลัวชิบหายเลยแล้วมีน้องคนหนึ่งอ่ะน้องที่เป็นลูกพี่ลูกน้องผมอ่ะมาด้วยกันขับรถให้ก่อนที่จะลงไปบ้านอาเป็กที่เขาเชิญไปทานข้าวเนี่ยถ้าพี่ ออกมาในสภาพยังไงก็แล้วแต่ส่งโรงพยาบาลหรือว่าที่อะไรให้ทันนะคือด้วยวีรกรรมด้วยเรื่องราวอะไรของอาเป็กที่แม่งพอกมาเต็มกระบาลเนี่ยมันบอกให้ฟังว่า
พี่เป็นคนหนึ่งที่ผมเคารพมากแล้วก็รักมาก
ขอบคุณครับอาเป็กครับ ครับผม
นี่แต่พี่อ่ำเป็นคนเรียบร้อยไม่ใช่เรียบร้อยไม่ใช่เรียบร้อยให้เกียรติมากกว่าคือ
ให้เกียรติกันครับเขาให้เกียรติกัน ให้เกียรติกันเกียรติกันครับ
ครับตลอดแล้วก็นู่นนี่นั่นตลอด อาเป็กตลอดว่าพี่อย่าเรียกผมได้ไหมเรียกนู่นนี่ผมไม่เอานะเราไม่ถนัดอะไรแบบเนี้ยพี่อ่ำเป็นคนแบบนี้แต่เราก็ไม่เคยมีกูมึงไม่เคยแบบอะไรกันเลยนะ
ไม่กับผมไม่มีเลย ถ้าใครได้รู้จักอะจริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยน่ารักชิบเป่งเลยใครเดือดร้อนใครมีปัญหาอะไรมาคนนี้ช่วยเคลียร์ให้ผมเคยโดนคดีหนึ่งมีวันหนึ่งที่ผมทำงานรายการกอล์ฟแล้วเปลี่ยนสปอนเซอร์
นั่น
ไปอีก แบรนด์หนึ่งซึ่งมันตรงข้ามกับ
อืม
คุณต๊อดเพราะมันเป็นรายได้อะไรเงี้ยครับแล้วผมก็ไปทำแล้วก็รู้สึกผิดกับการที่ทำนั้นไปอะไรเงี้ยครับแล้วมีวันหนึ่งก็เลยคืออึดอัดมากก็เลยโทรหาเป๊กช่วยเคลียร์ผมกับคุณต๊อดให้หน่อยแล้วเป๊ก ก็ให้ผมเล่าให้ฟังไอ้เราก็เล่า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 ไปเสร็จอ่ะงั้นมึงคุยกันเองเลยเฮียโทรศัพท์โทรอยู่เปิดให้ฟังอยู่โทรหาคุณต๊อดอยู่มึงคุยกันเองเลยเอาคุณต๊อดกัน
<laughs> อืม อืม
แต่คุณต๊อดก็ตอนหลังก็มาคุณต๊อดมาเรียกมาก็มาแล้วก็มาเคลียร์แล้วก็คุณต๊อดมาตบไหล่ตบมามึงพี่ เงี้ยก็หายกันไม่เป็นไรตอนหลังผมไปเจอคุณต๊อดไม่เจอนานไปเจอที่งานแต่งงานพี่ต๊อด
อ๋อล่าสุด
ตะโกนลั่นเลยคุณต๊อดไอ้เหี้ยเละเลยหลังจากนั้นก็เละเลย
นี่ต่อไปต้องเป็นงานแต่งงานลูกพี่แล้วมั้งเนี่ย
โหรออีกสักพักได้ไหม เพิ่ง20เอง
เออนี่ถามหน่อยดิกี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องลูกเลยนะ ลูกอายุ20แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรใกล้จะบรรลุนิติภาวะแล้วอะทำใจไงอะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ผมทำไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรเลยเป๊กเรา เป็นหนึ่งในผู้ให้กำเนิดให้ชีวิตเขาชีวิตเป็นของเขา เขาเลือกการดำเนินชีวิตเขามีความรัก เขาก็มีความรักในช่วงวัย เขาก็มีชีวิตของเขาเอาเป๊ก
เข้าใจแต่เราอะพี่ดูเราด้วยดิ
ไม่เราจะไปเปรียบเรากับเด็กคนอื่นไม่ได้
เกิดเด็กแบบเราไปเจาะแจ๊ลูกเราอะ
ก็เขียนบทขึ้นมาว่ามันหายังไงแค่นั้นเอง
<laughs> ชิบหาย
ไม่มีอะไรปล่อยเขาใช้ชีวิตของเขาไป
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ปล่อยเขาไปเถอะชีวิตเขา
นี่ตอนนี้ผู้ชายมาคอมเมนต์อะไรในไอจีลูกผมแล้วผมยัง
คัดไปเลยมั้งให้โอกาสเขาอย่างตอนที่แอลลี่ไปเหมือนกันเราก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเขาให้ความเชื่อมั่นแล้วก็ให้กำลังใจเราต้องเชื่อในตัวเขาในสิ่งที่เขาทำจริง เครียดชิบหายเลยตอนดัง จริงอาเป๊กแล้วจะ
ไม่เป็นไรผมเลี้ยงลูกได้ไม่ตายหรอกตลอดชีวิตอะ
นี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมีอันนึงพี่เจโทรมาหาพี่อามพี่อยู่ได้ยังไงวะลูกไม่อยู่ด้วยผมแม่งแค่ลูกแม่งไปเรียนเมืองนอกเลยผมแม่งยังร้องไห้ทุกวันเลยพี่เจอะผมก็เลยบอกว่าต้องเชื่อมั่นในตัวลูกเขาเป็นตัวแทนของเรานะพี่ต้องเชื่อมั่นเขาให้กำลังใจเขาแล้วพี่กอดเขาแล้วแม่งเปลี่ยนเลยพี่เจแม่งเปลี่ยนเลย
แต่ลูกพี่เจผู้ชายหมด
เอาอย่างนี้ให้ทำไงให้พูดยังไงอีกเนี่ย <laughs> เอากินเถอะเอา
แต่ลูกพี่เจเนี่ยเป็นคนแบบมีสัมมาคารวะนะ
น่ารักเนาะ
ทั้งทุกคนเลย
เจ้านายนี่โคตรดีเลย ตอนเด็กๆข้ามถนน กับแอลลี่ไปเที่ยวหัวหินกันนะไอ้เจ้าขุนก็ชอบแหย่แอลลี่เจ้านายก็บอกว่าเฮ้ยอย่าแกล้งผู้หญิงดิแล้วเวลาเดินข้ามถนนเจ้านายแม่งไปเดินบังรถก่อนนะเว้ย
เหรอ
นี่แม่งโคตรแมนเลยแม่งน่ารักผมจำได้แม่นเลยเจ้านายอ่ะมันก็เป็นมิตรภาพของรุ่นลูกของเราที่มีไงเป็นเพื่อนกันเนี่ยเดี๋ยวโตขึ้นมาเดี๋ยวลูกๆเราแม่งก็เป็นเพื่อนกันพี่อะไรเงี้ยแล้วให้เขาดูแลในรุ่นของเขาไปเราก็ปล่อยวางบ้าง
พี่ไป บางลาไหมยัง
เคยไปมาแล้วตอนนั้นน่ะที่มาเนี่ยตอนนั้นน่ะน้ำแห้งจนเห็นถึงโครงสร้างของชุมชนเลยครับ
ใช่ เทปถัดไปอ่ะ ผมถ่ายกับอหนุ่ยอำพลที่ ฮาลาบาลา
พี่หนุ่ย
ใช่
มา
มาเยอะ
โอ้อยากจะมีสักเทปนึงเลยมานั่งคนละเป็กแล้วแบบมีอ่ำกับอำพลจังเลยอ่ะ
จริงเหรอ
มันมีเรื่องอะไรในใจเยอะมาก
ทำไมพี่ค้างคาใจอะไรอ่ะ
คือผมเนี่ยกับพี่หนุ่ยเนี่ยพี่หนุ่ยก็คือไอดอล ในรุ่นผมอยู่แล้วหลายๆรุ่นเลยแล้วกันนะครับผมแล้วเราก็เห็นพี่หนุ่ยครั้งแรกอะเชี่ยมันผู้ชายคนนี้มันเท่จังเลยวะพอต่อมาก็เป็นศิลปินที่แกรมมี่ล็อกเล็กๆด้วยก็เลยตามพี่หนุ่ยมาตลอดเลยแล้วก็แบบชอบมากร้องตามแต่งตัวตามอะไรหลายๆอย่างเลยจนวันหนึ่งเข้ามาอยู่แกรมมี่ ได้เจอตัวจริงได้เจอไมโครได้เจออัมพลแล้วแบบประทับใจมากก็คือความเป็นพี่ที่เขาให้กับน้องๆในความเป็นกันเองอ่ะก็เลยแบบประทับใจเขาจนมีช่วงเวลาหนึ่งผมชอบเขียนเพลงแล้วก็มีข่าวว่าพี่หนุ่ยจะมีคอนเสิร์ตใหญ่กับไมโครก็เลยคิดเขียนเพลงว่าโอ้โหแม่งอยากจะเขียนเพลงให้พี่หนุ่ยชิบหายเลยอยากทำเพลงอ่ะตอนนั้นกำลังบ้าเขียนเพลงกำลังฟุ้งซ่านกับการเขียนเพลงก็เลยอยากจะเขียนเพลงให้พี่หนุ่ยร้องแต่เป็นเพลงอะไรล่ะก็เลยนึกเปิดดู อัลบั้มต่างๆของพี่หนุ่ยเลยนะครับว่ามีเพลงอะไรอยู่บ้างอัลบั้มอะไรบ้างชื่ออะไรบ้างจนมาสะดุดอยู่กับอัลบั้มหนึ่งคืออำพลเมืองดีมีเพลงตอกมีเพลงฝากรอยเท้าเอาไว้แต่ไม่มีเพลงพลเมืองดีผมก็เลยหยิบเอาชื่อเพลงอัลบั้มชื่ออัลบั้มเนี่ยมาทำเป็นเพลงมาตั้งเป็นเพลงที่พี่ได้คิดที่ได้พร่ำบอกก็เพราะว่าพี่รักและห่วงใย
ในนั้นเลยในนั้นเลย
โดยที่เอาชื่อเพลงของพี่หนุ่ยและวงไมโครเนี่ยรวมแล้ว16เพลงเอามาเขียนอยู่ในเนื้อเพลงของผม
แล้วพี่บอก
16 เพลง
อาหนุ่ยยัง
เราก็ไม่กล้าแล้วตอนนั้นเราก็เก็บตัวอยู่กับความรันทดของเราอยู่อะไรเงี้ยก็เลยไม่กล้าไปเจอใครไม่ได้เจออะไรแล้วจนเก็บมาถึงทุกวันนี้ก็เลยถึงเวลาแบบเอ๊ะอยากจะทำเพลงนี้ผมไม่ได้สนิทอะไรกับพี่หนุ่ยมากเท่ากับเพลงนั้นแต่เจอหน้าพี่หนุ่ยก็เอ้ยอามไงสบายดีไหมน้องก็ส่งพี่หนุ่ยอะไรเงี้ย
แต่ผมเรียกอาหนุ่ยเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนใน EP นี้เลยว่าผมอ่ะเป็นเพื่อนสนิทกับแพทลูกพ่อเต๋อ
ครับ
เลยวัดพุทธินันท์สมัยแบบป.3 ป.4 อะไรเงี้ยแพทเนี่ยเป็นคนแนะนำให้ผมรู้จักกับอาหนุ่ย แล้วแพทอ่ะเรียกอา
อ่า อ่า
ผมก็เรียกอามั้งเนี่ยสมัยนั้น ยันวันนี้
ตั้งแต่ป.3 เลยเหรอ
ใช่
กับพี่หนุ่ย
เขาเป็นผู้ปกครองแทนพ่อแม่ผมด้วยนะ
ถามจริง
เวลาตีต่อยใครในโรงเรียนจริงๆ
เฮ้ยเชิญผู้ปกครองอำพลลำพูนไปเหรอโคตรเท่เหี้ยอะไรเนี่ย
ใช่ บอกพ่อไม่ ไปอ่ะพ่อไม่ไปบอกอาหนุ่ยไปแล้วกันจริงๆคืออาหนุ่ยนี่เหมือน
เฮ้ย คิดว่าอาจารย์ไม่งงไตหาเนี่ย เชี่ยอำพลลำพูนมาก็อนุมัติที
อาหนุ่ยนี่เหมือนญาติมากกว่า
ถ้าเป็นฝ่ายปกครองนี่โคตรเครียดเลยในสัญชัยเชิญผู้ปกครองเธอมาที่โรงเรียนหน่อยเซ
อย่า พ่อบอกกูไม่ไปอ่ะ
เชี่ยแล้วอำพลลำพูนมาเหี้ยกูไม่ขออะไรเซ็นเหรอเนี่ย
ปรากฏไม่ต้องทำอะไรเลยครูก็ถ่ายรูปอย่างเดียว
เหรอ แต่รูปอย่างเดียวอนุมัติ
ตอนนั้นไมโครกำลังแบบโอ้โห
โอ้
ปี๊ดเลยคิดดูดิ
เชิญบ่อยไหม
บอย อาหนุ่ยไป 2-3 ทีได้อ่ะ
โอ้
เขาก็จะแบบ เริ่มแบบสอนแล้วแบบว่าเฮ้ยอย่าอย่างนี้อย่าอย่างนี้อย่าอย่างนี้อะไรนะณจนถึงวันนี้เลย
ไอผมก็เป็นแบบว่าเป็นแฟนเพลงแล้วก็เลยมีโอกาสได้มาทำงานอยู่ในบริษัทเดียวกับพี่หนุ่ยเป็นแบบชื่นชอบพี่เขามากในบุคลิกของพี่ในการทำงานในผลงานอะไรเงี้ยแต่มีวันหนึ่งที่แบบผมประทับใจพี่หนุ่ยมากแบบวันนั้นผมไม่ไข้เลือดออกหนักมากอยู่โรงพยาบาล9วันหนาวแม่งเข้ากระดูกจนเหี้ยแม่งจะตายไม่ตายแหละแม่งไม่เคยทรมานอะไรขนาดนี้เลยแล้วก็บอกพยาบาลบอกว่าไม่ให้ใครเยี่ยมนะสภาพมันคือต้องเอาผ้าห่มไฟฟ้ามาห่มอะเอาไปเวลาไข้เลือดออกมันหนาวแบบมันหนาวเข้ากระดูกแบบแย่มากเลยแต่พยาบาลก็เดินเข้ามาบอกว่าคุณอามคะมีคนอยากจะเข้าเยี่ยมค่ะบอกก็บอกไปแล้วไงพี่บอกว่าผมไม่ให้เยี่ยมอำพลลำพูนค่ะ
หนาว
กูเหี้ยเคพอบอกว่าอำพลลำพูนมาไอ้เหี้ยเราก็พยายามฝืนตัวแล้วไอ้เหี้ย
จริงเหรอ
อ๋อส่งให้ดีเลยนะไอ้สัตว์เอ้ยเปิดประตูเข้ามาเหี้ยแม่งกู slow หมดเลยภาพกูนี่ slow หมดเลยอำพลลำพูนใส่เสื้อแขนยาวคอกลม
ให้ผมพูดไหมเป็นไงน้อง
ยังหิ้วฉลอมประเช้ามาเว้ย
เหรอ
ในนั้นนมตาหมีดอก
ดีใจไหม
แล้วก็มาส่งเนี่ยเป็นไงน้องเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย แล้วในห้องนั้นไม่เปิดแอร์ผมนอนห่มผ้าห่มไฟฟ้าอยู่มีคุณจอยอยู่ตอนนั้นคุณจอยเขาเฝ้าผมอยู่อะไรเงี้ยเขานั่งคุยกับพี่หนุ่ยสนทนากันอยู่สักพักเลยจนพี่หนุ่ยแบบเหงื่อแตกเละเทะเลยแบบว่าเออร้อนดิน้องดูแลสุขภาพนะเดี๋ยวพี่ไปก่อน
ร้อน
<laughs> แต่เหงื่อเต็มเลยนะ
อาหนุ่ยเขาจะเป็นคนที่แบบว่าคือเวลาที่ใคร มีทุกข์อ่ะจะเห็นแกนะแต่ถ้าใคร happy อะไรไม่เห็นอ่ะเนี่ยกับพี่กับน้องกับอะไรนี่แกเป็นคนแบบนี้จริงๆผมเรียนรู้มาจากเขาเยอะเลย treat คนหรือว่าให้เกียรติคนหรือว่าอะไรแบบนี้ควรจะตอนไหนยังไงอะไรเงี้ยเราไม่ได้เรียนแบบนะคือเราอยู่กับอามาตลอดแล้วแบบเราเห็นเขาเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยดีๆไม่เจอหรอกพอไม่สบาย
ไป
ไป อะไรแบบเนี้ย
งานแต่งงานก็เป็นคลิปวิดีโออวยพรมาโอ้โหดีใจชิบหายเปิดให้ดูเซอร์ไพรส์แบบดีใจชิบหายอวยพรพี่หนุ่ยอวยพรให้อะไรเงี้ย
ขอบคุณพี่มากนะ
โอ้ยินดีมากเลยยินดีมาก
อุตส่าห์มาถึงนราธิวาส
แล้วแม่งเกินคาดเลย
ขอบคุณพี่ครับ
เดี๋ยวกลับไปเจอที่กรุงเทพเอาให้แหลก
ได้เลย
เอาให้ตาขวาง
พูดเองนะ <laughs> ไม่ขวางกับพี่อยู่แล้ว
พูดเองนะเอาให้ โอ้โหไม่จริงหรอกอีดอก <laughs> ขอด่าที
ครับ
คือความคิดผมในการดีไซน์ในการเป็นแขกรับเชิญของรายการคนละเป็กนี่คือผมก็ยังคงเป็นผมที่ยังมีความสุภาพแล้วก็ยังมีความเป็นอะไรกับอาเป็กอยู่ในความเป็นที่นับถือในความที่มันคือช่องหนึ่งที่มันทำให้เป็นแบบนี้ทำให้มันดู soft ๆแบบนี้ในชีวิตอะไรเงี้ย
คนเขาจะได้รู้ว่าเราเป็นยังไงกันไง
จริงๆอาเป็กก็ไม่ใช่คนเหี้ยบ้าบอคอแตกอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็ถึงเวลาเขา
ใช่ไหม เหี้ยมากวะ
ก็เหี้ยอยู่อะไร
<laughs>
<laughs> ในวันที่ประทับแล้วอะไรเงี้ย
มูนเนี่ยมาดามฟินเนี่ยสีดำแปลว่า คนเหี้ยอย่างเรา
เฮ้ยเดี๋ยวเหี้ยทางด้านไหนครับคุณเป๊ก
ทุกด้านครับไม่ใช่เรื่องผู้หญิงนะไม่ใช่เรื่องผู้หญิง
ทุกด้าน
bad boy bad boy
แบดบอยทรงนั้น
ผมชอบใครเนี่ยนะเป็น bad boy ลองซื้อไปดูรับรองไม่พลาด
ไอเนี่ย ผมฉีดแล้วผมชอบมากผมบอกตรง
นะขออีกนิดนิดตึ๊ก
คืนนี้จะโดนกันเองไหมเนี่ยที่รัก
ไม่ ขอจูบคอทีนี้
ไอ้เหี้ยกูโดนอ่ะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ไปคนละเป็กสุขทันทีที่เที่ยวไทยได้ทุกที่
เลิฟครับ
ครับผม
รักเมืองไทยครับผม
ใช้เป็นเท่ากับออม
คือใช้ซื้อของเพื่อต่อยอด
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ 10%
แน่นอนครับคุณย่า
ออมให้ได้ 10-30% เพื่อลดความเสี่ยงยากจน